สวัสดีครับ ผมพลโทชาญวิทย์ อัฏฐธีรพงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวกองทัพบก วันนี้นะครับ ผมก็อยากจะมา เอ่อเรียนเชิญพี่น้องประชาชน ได้น้อมนำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่สิบ เนื่องในเดือนนี้เป็นเดือนมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์ท่านนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า หากพวกเราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์นะครับ ในช่วงนั้นได้มีสถานการณ์ของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ได้เข้ามาลุกราน ประเทศไทยนะครับ เราจะเห็นว่าพระองค์ท่านได้ร่วมรบกับเจ้าหน้าที่และพี่น้องบ้านหมากแข้งพี่น้องประชาชนในการปกป้องผืนแผ่นดินไทยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนได้ชมสารคดี ขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนได้รับชมสารคดีของพระองค์ท่านครับ
บ้านหมากแข้งก็ตั้งมาประมาณสักห้าร้อยกว่าปี มีความสุขกันเรื่อยมาจนกระทั่งมาถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยก็เริ่มเข้ามาคุกคามนะครับโดยขึ้นมาที่ทาง นครไทยก่อนปลุกระดมชาวเขาเผ่าม้งบ้านขี้เถ้าบ้านป่ายาบบ้านทับเบิกถูกนำเข้าไปเป็น แนวร่วมของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยทุกหลังคาเรือนต้นปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ปลุกระดมพี่น้องชาวเขาแล้วก็เลยทำการเผาบ้าน ทับเบิก ขี้เถ้าป่ายาบเผาโรงเรียน แล้วก็ใช้อาวุธนะครับต่อสู้กับทางเจ้าหน้าที่ราชการของเราทันที วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ก็เกิดปะทะกันครั้งแรก ขึ้นที่บ้านหมากแข้งที่โรงเรียนคอมมิวนิสต์ลงมายิงพวกครูตชดสภาวะความรุนแรงการสู้รบก็รุนแรงขึ้นเรื่อยๆพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก็มีพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยโจมตีฐานตรงนี้แตกเผาทำลายทั้งหมดมีเจ้าหน้าที่รอดเจ็ดคนแล้วก็เสียชีวิตเจ็ดคนจนชาวบ้าน ต้องอพยพหนีภัยคอมมิวนิสต์พากันออกจากหมากแข้งไปอาศัยอยู่ตามอำเภอหล่มเก่าบ้างไปอาศัยอยู่ที่อื่นเก้าเดือน กลับมา เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระภูมิพลอดุลยเดชนะครับท่านก็ได้เสด็จมา พร้อมครอบครัวนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องชาวบ้านหมากแข้งของเราเมื่อที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก มอบโครงการเย็นศิละให้บ้านหมากแข้งของเรา สิบเก้า โครงการนะครับเพื่อพัฒนาพี่น้องประชาชนหน่วยราชการทหารตำรวจอะไรต่างๆก็เลยมาฝึกอบรมลูกเสือชาวบ้าน พาพี่น้องสร้างขวัญกำลังใจวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด สมเด็จพระบรมราชินีนาถหรือ สมเด็จพระพันปีหลวงของเราณปัจจุบัน นะครับพร้อมสมเด็จพระเทพรัตนสุดาแล้วก็ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะครับก็ได้เสด็จมาอีกสามพระองค์นะครับก็มามอบโครงการ เย็นศิละโรงเรียนบ้านหมากแข้งเราเป็นโรงเรียนเย็นศิละส่งเสริมกลุ่มทอผ้าไหมหลังจากนั้นสงครามคอมมิวนิสต์ทวีความรุนแรงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า มาซุ่มโจมตียิงเจ้าหน้าที่นปภ.ในฐานแห่งนี้เสียชีวิตหนึ่งนายบาดเจ็บหนึ่งนายฮอมาลงพอฮอลงมายังไม่ถึงพื้นนำศพหรือนำคนผู้บาดเจ็บว่าจะเอาไปขึ้นฮอพรรคคอมมิวนิสต์ก็ได้ระดมยิงอย่างหนักเครื่องบินก็ไปได้ประมาณสักสองร้อยเมตร ก็หล่นใส่กลางบ้านพอดี ตอนนั้นก็ขวัญกำลังใจชาวบ้านไม่มีเหลืออะไรเลย
เครื่องบินที่มารับไอ้ศพที่ ฐานนะครับมันโดนอันแมวยิง ยิงหอก็ลงมาเลยดิ่งลงมาในบ้านนี่ก็แบบ ลงใส่บ้านพ่อผมนี่เลยครับคนที่ไอ้ผมพูดว่าไอ้ไปกระเด็นไปตามต้นเสาเนี่ยครับ สลบอยู่ น้ำเกลือกับว่าไอ้ใบไหลใบมะแปบนะ
ค่ะ
เอามาคั้นใส่เกลือให้กิน พี่น้องเอ้ยมาซอยกันมาเอาไอ้ เจ้านายเพิ่น กับไอ้ชาวบ้านมีอยู่ประมาณสักสิบคนก็ดูแลอารักขากันเรียกชาวบ้านมาช่วยกันเอาคนเจ็บเข้าไปโน่นแล้วไอ้นักบินที่คาอยู่ไอ้กระจกมันก็ ทุบกระจกออกมาแล้วก็เดินไปไปอยู่ด้วยกันโน้น
คือตอน เครื่องบินตกนั้น ผมอยู่บ้านนี่ผมก็วิ่งเข้าไปหาพอดี ไปก็ไปช่วย ไปช่วยแล้วแต่แต่ว่าไม่ไม่รู้จักว่าช่วยอย่างไงพอเครื่องบินมา เวลาเครื่องบินมา จะ ด่ากับเรือนหลังที่เขานั่งอยู่นั่นน่ะ
ตกตรงนั้น
พอดี ทหารที่นักบินน่ะโดดลงเลยคนหนึ่ง โดดแล้วก็วิ่งขึ้นไปสามคนก็ไปแทกกระแทกกับเสาบ้านเขา
ค่ะ
แล้วผมก็เลยวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปไปหาแล้วจะทำอย่างไงก็ทำไม่ได้เพราะว่าเครื่องบินก็บินก็ดังบึ้นบึ้นอยู่ผมก็เลย วิ่งไปหาหลานหลานเป็นทหารออกมา ก็เลยมันมาก็มาก็มาปลด ทำอย่างไรเครื่องบินก็ได้ดับแล้วก็บอกให้เอาปืนเอาปืนติดเครื่องอ่ะติดเครื่องบินอ่ะ
ค่ะ
ออกลูกๆผมสองคนนะวิ่งไปแล้วก็ ไปก็พอดีให้ไปเอาทหารออกเอาทหารออกก็ไปอยู่บ้านหลังโน้นบอกให้ลูกๆที่ว่านะ เอา ทหารออกไปรักษาเอาทหารนักบินออกไปรักษาดูมีน้ำมาให้กินเขาเอาเกลือผสมน้ำให้กิน
คือตำรวจเรียกเราตาก็วิ่งขึ้นมานะ เอาถือปืนมาหนึ่งกระบอกปืนแก๊ปนะ มาถึงนี่ปั๊บเลยมาถึงนี่ปั๊บตำรวจว่าลุงไทยเราถึกเจ็บคนหนึ่งแล้วแล้วคนสองก็เจ็บด้วยแล้วก็มันไม่เข้าเรื่องแต่คนนั้นจะอาจจะตาย ตำรวจพูดอย่างนี้เราอยู่ไหนแล้วอยู่โน่น ตาก็เลยวิ่งไปเอามา กับตำรวจอะ มาเอาพยาบาลอยู่นี้เลยครับแกหิวน้ำ ขอกินน้ำเอาน้ำผมกินเถอะ ลุง ยังไงผมก็ไม่เหลือตายแน่นอน แล้วผมก็ถามรองหมวดว่ารองหมวดจะเอาน้ำให้แกกินไหม ถ้าลุงจะเอาให้กินคนเดียวก็กลัวความผิดหาว่าลุงนี้ฆ่าแก่พร้อมเลยไม่ดีว่า รองหมวดก็เลยไปเอ้าถ้าแก่อยากก็เอาให้แก่กินไปเลย ก็เลยเอาให้กินกินน้ำเข้าไปก็เลือดยิ่งออกเลยครับ ใจขาดเลยตายแล้วขอหอก็ไม่มาเราจะทำยังไงลุง เอาไว้ที่ไหน ลุงก็เลยคิดว่าเอ๊ะ รองหมวด มีกระสอบไหมมีกระสอบเปล่าไหมมี เอามาฉุบเอาผ้าตันโจเคียนก่อนเคียนดีๆแล้วก็เอากระสอบฉุบพากันขุดหลุมแล้วก็ หามศพนี้ไปวางไว้ผมแล้วก็เอาฝากบแล้วก็เอาดินกบไว้เลย สองคืนนะครับ หอยังมาควัดศพมาไว้นี่แล้ว รอฮอ พอฮอลงมาปั๊บ พยายามเอาศพนี้ไปใส่ฮอเลย ใส่ไม่ไม่สุดตัวครับ ซุกเข้าไปแค่นี้พวกนั้นยิงมาเลยอย่างหนักเลยที่ เอออันนักบินผู้กำปืนก็เขาก็ยิงเหมือนกัน แต่สู้ไม่ได้อะพวกผมก็ยิงเหมือนกันเฮ้เรานักบินว่า ลุง สู้มันไม่ได้อะ แล้วฮอจะกลับแล้ว ยกขึ้นไปเลยฮอ ไปก็มาลงทุกไปตกใส่ในบ้านนั้นเลยแต่ตาไม่ได้ไม่นำไปดูนะตาคุ้มกันอยู่นี้นะ แล้วก็ชาวบ้านเขาก็ช่วยเหลือนักบินเอาออกจากเครื่องบินแล้วก็นักบินก็วิ่งขึ้นมาฐานที่เลย วิ่งขึ้นมายังไม่ทันถึงตาเห็นก็ตาก็วิ่งไปรับเอานักบินมาอีกสี่นาย มาไว้นี่เลย แล้วลุงทำยังไงหมดเอาไปฝังในที่เดิมเลยศพอะ ผมผมพยายามว่าลงหมดลงหมดต้องติดต่อหอให้ได้นะ ถ้าอย่างนั้นนะศพนี้เน่าเลย ครับผมจะติดต่อติดต่อไปติดต่อมาก็เลยฮอก็บอกมาว่าจะเออจะไปรับวันนี้แหละแล้วก็ฮอก็บินมาเลยสามเล่มเลย แล้วผมก็ไม่รู้ว่า นายหลวงคนใหม่มา แล้วหอที่ ท่านพระเจ้าอยู่หัวมานั้นท่านอยู่กลาง มามาถึงนี่ถ้ามันก็ปัน ปันต้นดอกไม้นะครับฮอโดดเลย เจ้าฟ้าได้โดดเลยโดดแล้วท่านถือปืน เอ็ม สิบหก ก็มี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ติดถังใต้กล้องไว้นะ ผมอยู่นี่ ดูแลวิ่งไปโน้นเลย วิ่งไปคุ้มกันนี่ฮอเนี่ยแล้วอีกหน่อยหนึ่งทหารนี่โดดอีกนายหนึ่ง ไปกับเจ้าฟ้าพุ่นเลยพอฮอลงแต่ปืนเจ้าฟ้าโดดไปโน้นแล้วสองนายแล้วนะ ก็เลยเอาศพนี้ไปใส่เลย ใส่ก็ฮอเล่มนี้ก็ได้ศพบินไปเลย เออแล้วสองเล่มมันเล่มหนึ่งยิงคุ้มกันแล้วเล่มสองอะ มามาจอดแล้วไม่ลงถึงดินเหมือนกัน นักบินยื้อจากขึ้นเครื่องบินก็ยื้อไม่ถึงแล้วผมนี่นั่งเลยนั่งเอาเหยียบบ่าผมนี่เลย ทหารนักบินนะสี่นายเหยียบบ่าผมทุกนายเอาขึ้นเครื่องบินเออผมที่ส่งไปนะนี่
แต่ก่อนมันคงเป็นแบบนี้นะครับ
แต่ก่อนไม่มีไม่ไม่มีครับ
ไม่มีมีแต่ซิ่งไปไหนโล่งหมดเนี่ยเนี่ยอ้อมไปนะครับ ยังอยู่หอคอยนี่ซิ่งไปไกล เห็นหมดเลย
อันตั้งใจมาช่วยเอาชีวิตมาช่วยได้มีผมนี่กับนายจรัญแต่แก่ตายไปแล้วนายจรัญนะ แล้วน้องเนี่ยมันเป็นผู้ส่งอาหารเอาเข้ามากิน
ผมนี่
เอาเข้าไปมาให้ตำรวจ
มีซาเข้าสำเนียงครับแล้วก็หม้อต้มไก่ก็ปักไงคือกันผมก็อยู่
แต่ตานี่มาช่วยเอากำลังมาช่วย
หม้อต้มไก่ก็ขายซาเข้าขึ้นมา มาส่งเขา
เอาเนื้อเชื้อมาช่วยจริงๆถ้าดวงไม่ดีตายทิ้งแล้ว
เนี่ย หลงตัวนะ ตำรวจนี่พากันกินมาม่าดิบนี่โอ้ยเปียก
มัน
สองเปาสองเต็งนะเขาหิวเข้ากันนะ
มันยิงตานี่มันดักคอนี่ลูกหนึ่งอย่างนี้ ก็ถืออกนี่ลูกหนึ่งนะ แต่มันไม่เข้าอ่ะเจ็บเหมือนเอาถ่านไฟใจเลยนะครับมันถูกทีแรกก็ป๊าบแล้วโอ้ยตายแล้วกลัว
กันฐานมีปะทะอยู่เลท ป้องกันฐานนะครับได้ยินวิทยุฮอเรียกมาที่ฐานบอกว่าขอสโมกแจ้งไปบอกว่าช่วงนี้ปะทะอยู่ ลงไม่ได้ผมก็ ไปเอาหญ้าคาเอามาจุดให้สัญญาณฮอบินวนมาไปทำสัญญาณจราจรอากาศก็พักนึงฮอลงมาใกล้จะแตะพื้นแล้วทหารโดดลงมาคนเดียวก็ม้วนตัวเข้าไปข้างในเลยฮอก็ไปเพราะมีการปะทะอยู่มารู้ว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดินดีใจภูมิใจที่อยู่ในเหตุการณ์ปะทะอยู่พระองค์ท่านก็ยังเสด็จลงมาอยู่ในสถานการณ์ด้วยเป็นบุญบารมีที่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยครับ
หลังจากที่พระองค์ได้ เสด็จนำทหารลงไปตรวจพระองค์ก็จึงเสด็จกลับคืนขึ้นมาเป็นฤดูหนาวนะมันจะค่ำเร็วมากพระองค์ก็เสด็จกลับมาขึ้นมาบนที่ฐานที่ประทับทางฐานปฏิบัติการเราก็มีอาหารเหลือน้อยมาก อาหารที่จะประกอบทรงเลี้ยงพระองค์มีดำรัสว่าอะไรก็ได้อาหารเย็นวันนั้นก็น่าจะเป็นผัดกะเพราหมู แล้วก็ไข่ดาวหลังจากทานเสร็จพระองค์มีปฏิสันถานกับ เหล่าทหารที่ติดตามนะในช่วงนั้นนะฮะตรงประทับตรงที่หน้าศาลาพระนะที่เอาไว้ดินธาตุของพระธาตุศรีทองรักซึ่งเป็น สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดเลยที่ตำรวจทหารและชาวบ้านประชาชนทั่วไปนับถือมากนะพระกรณียกิจวันรุ่งขึ้นพระองค์จะทำอะไรบ้างวันนั้นอากาศจะหนาวเย็นมากนะเป็นวันลอยกระทงก่อนที่พระองค์จะเข้าประทับแรมพระองค์ก็ได้ ทำพิธีลอยกระทงโดยเอาขันแล้วก็ให้ไปเด็ดดอกเข็มมาแล้วพระองค์ก็ทรงบริกรรมคาถาพระองค์ก็ลอยกระทงในโอ่งน้ำท่ามกลางสมรภูมิครับพระองค์ก็เสด็จเข้าไปประทับแรมติดกับบกสื่อสารนะเป็นเป็นบกที่ประทับของพระองค์พระองค์ก็ประทับ ประทับแรมในในในชุด นักรบของพระองค์ในในชุดทหารเลยครับ
ตำรวจทุกคนอยู่ในนั้นต้องรักษาชีวิตเอาไว้ และรักษาฐานไว้ มีฮอมาแล้วมีทหารฮึกเหิมขึ้นมาอีกรอบหนึ่งปิติใจภาคภูมิใจเป็นอย่างมากเลยฮะที่ได้ร่วมรบกับท่าน ในหลวงองค์ปัจจุบันนะ ถึงตัวตายก็ไม่ได้เสียดายชีวิตนะ ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูง
ตอนที่พระองค์ ลงจากฮอก็ไปผมก็ติดตามขึ้นไปบนขุมแล้วยิงเครื่องบินผมก็ผมก็ติดตามจนนะ อยู่ห่างพระองค์พอปานนี้แบบนี้เขาเนี่ยผมมา เพราะว่าบ่เห็นบ่บ่คิดว่าพระองค์อิเสด็จ แหม ผมก็มาเห็น ดีใจจังแต่ว่าอันนี้ พอดีเป็นมาไทยนั้นแล้วก็แม่รองแม่ทัพ ก็เลยเอาไปให้บุญยังนะนี่ อ่าก็เลยลูกสาวบุญยังเอาไปให้บุญยัง ท่าน เติมบุญให้ใจให้ผม ชื่อว่าบุญยังเราผมซื้อยังซื้อ
คอมมิวนิสต์นะเข้ามาก่อนนะมันเข้ามาตั้งแต่สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะคอมมิวนิสต์ฝึกระดมเฮานะแล้วเฮาก็บ่เชื่อมันมันก็เว้าไปซะหันคือกันเฮาบ่เชื่อมันเด้เพราะว่าเฮามีพระเจ้าอยู่หัวอย่างฉะนั้นอยู่เราเด็กเฮาก็เลยว่าไปทางนั้นมันบ่มีพระเจ้าอยู่หัวบ่มีอย่างเฮายึดเชื่อใจมันได้เลยเฮาก็บ่บ่เอา หาที่สุดบ่ได้อย่างเงี้ยครับ